สวัสดีเพื่อนๆวันนี้น้องเบฟก็มาที่บ้านผีสิงต่อนะ นี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะบ้านผีสิงนี่เลย น้องเบฟเดินเองเลยนะตอนนี้ไม่ต้องมีใครให้ ไม่ต้องอุ้มใครแล้วโอ้โหป๊าป๊าก็ไม่ต้องอุ้มน้องเบฟแล้วอ่ะ นี่เลยน้องเบฟไม่กลัวแล้วน้องเบฟมาบ่อยแล้วเนี่ยโอ้โห ว้าย น่ากลัวมากเลยเพื่อนๆนี่ โอ้ไม่เป็นไรครับเดินไปเลยครับ นี่เลยครับนี่น้องน้องเบฟไม่กลัวเลยนะ ไปแล้วนะนี่ นี่มีเสียงด้วยนะเนี่ยโอ้นี่ไงเพื่อนๆโอ้ ไส้ทะลักเลยเนี่ยโอ้โห น่ากลัวมากเลยไส้ทะลักเลยนะ นี่ น้องเบฟเดินเองเลยไม่ต้องกลัวเลยโอ้ นี่นะเฮ้ยโฮ้ยโอ้มาแล้ว นี่นู่นน้องเบฟไปนู่นแล้วนะชุดขาวนะ นี่นี่ไงโอ้โห ว่าไง นี่ น้องเบฟตอนแรกเดินบอกว่าไม่กลัวนะตอนนี้บอกว่ากลัวแล้วให้มามีอุ้มแล้วอ่ะตอนนี้นู่นอยู่นี่นี่ ผีเด็กนั่นเอง นี่โอ้โหนี่ผีเป็นไรเนี่ยตรงนี้ โอ้มีเสียงเลยนะเสียงหมาเห่านะเพื่อนๆนะ อ้าว นี่เลยโอ้ นี่ดูสิโอ้โห นี่เพื่อนๆตรงนี้ออกมาแล้วออกมาออกมาแล้วโอ้โหดูสิถือเลื่อยด้วยนะ นี่ โอ้ว้าวโอ้โห โอ้โหมีแต่เสียงครับมองไม่เห็นเลย เออ นี่ไฟมาแล้วเพื่อนๆนี่ นี่โอ้โหนี่มันเป็นป่าช้านะป่าช้าของเสาคลิปนะนี่เนาะจบแล้วเนี่ย นี่เลย หมดแล้ว